สวัสดีจ้าพ้อกับฟางแล้วจ้าในช่องฟางไทเลอร์สไปออสเตรเลียจ้ามื้อนี้ฟางบ่มีแนวมาชวนกินเด้อจ้าสิมาชวนคุยจ้ากะคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปล่ะจ้าบ่มีอิหยังมากมายจ้ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าอากาศก็ร้อนอบอ้าวจ้ามื้อวานฝนตกแรงแรงพายุเข้าแหมจ้าพายุเข้าฝนตกลมแรงบัดนี้ไฟก็ดับแหมจ้ามื้อวานแหมไฟดับตั้งบักโดนร้อนว่าซั้นมื้อวานจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะครึ้มแต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่แต่ว่าก็คิดว่าฝนน่าสิตกอีกอยู่จ้ะมื้อนี้ มีแนวมาเว้าสู่ฟังจ้ะมื้อนี้เป็นประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะเป็นประสบการณ์การมาอยู่ออสเตรเลียจ้ะการมาอยู่ออสเตรเลียเออบ่มีหยังมากมายจ้ะยากแหน่ง่ายแหน่จ้ะฟางก็มาอยู่ออสเตรเลียได้ประมาณจักปีแล้วอะสามปีสี่ปีเข้าปีที่สี่แล้วจ้ะสี่ปีแล้วเนาะย้ายไปหลายรอบอยู่จ้ะตั้งแต่มาอยู่ออสเตรเลียได้สี่ปีนี่ย้ายสามรอบแล้วเดะจ้ะรอบแรกก็คือตอนมาอยู่มาฮอดออสเตรเลียเลยบัดทีนี้พอแต่ประมาณหกเดือนหลังจากนั้นก็ย้ายเมืองจ้ะย้ายเมืองไปอีกอยู่อีกเมืองหนึ่งแล้วก็พอแต่อยู่อีกเมืองหนึ่งได้ประมาณปีหนึ่งจ้ะแล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองที่อยู่ตอนเนี้ยจ้ะอยู่เมืองตอนเนี้ยอยู่มาได้ประมาณสี่สามปีแล้วจ้ะปีหน้าก็เป็นปีที่สี่แล้วจ้ะสามปีแล้วเนาะก็เริ่มเบื่อแล้วจ้ะเพราะว่ามันมันบ้านนอกแหมมันแบบมันก็อยู่ไกลเมืองแต่ว่ามันก็ดีอยู่มันก็บ่ไกลปานใดประมาณสองชั่วโมงขับรถสองชั่วโมงก็ฮอดในเมืองแล้วจ้ะก็บ่บ่ปานใดพออยู่ได้จ้ะแต่ว่าอากาศร้อนร้อนยามร้อนมันก็ร้อนแรงแหมจ้ะยามหนาวก็หนาวแรงเดะบ่แม่นร้อนอย่างเดียวมันเป็นแบบสภาพอากาศแบบกึ่งทะเลทรายแหมจ้ะทะเลทรายนี่ยามมื้อคืนหนาวเดะยามบ่มีทะอันอันแสงอาทิตย์อะหนาวเป็นจั่งซั้นล่ะจ้ะยามมื้อวันนี่ร้อนร้อนแบบร้อนสี่สิบกว่าองศาแบบออกแดดบ่ได้เลยจ้ะออกแดดนี่ไหม้แต่ว่ายามมื้อคืนนี่อากาศเย็นจ้ะเป็นจั่งซั้นจ้ะมาอยู่นี่ใหม่ใหม่แหมจ้ะย้ายมาอยู่ใหม่ใหม่ฟางก็ได้งานงานที่ฟางเฮ็ดคือตอนที่อยู่อีกเมืองหนึ่งอะจ้ะมันเป็นการ transfer แหมจ้ะแบบก็คือย้ายงานแต่ว่าก็เฮ็ดงานอั่นเป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานเก่าแต่ว่าแค่ย้ายสถานที่เฮ็ดงานก็คืองานข้าราชการบ้านเราล่ะจ้ะคันเว้าง่ายง่ายเนาะแม่นบ่เออก็ก็ย้ายย้ายมาอยู่นี่บัดทีนี้ฟางสิเว้าอิหยังให้ฟังรู้บ่เป็นประสบการณ์จ้ะประสบการณ์การโดนรถชนที่ออสเตรเลียฟางเคยถูกรถชนที่ออสเตรเลียเดะเนาะอั่นมาอยู่เมืองนี้ใหม่ใหม่อั่นฟางก็ขับรถทันได้เป็นจ้ะตอนนั้นขับรถทันได้เป็นฟางก็ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานจ้ะอั่นระยะทางก็บ่ค่อยไกลปานใดจ้ะประมาณอั่นจักกิโลอะ คันเอา ฟางบ่รู้ว่าจักกิโลกะกะเอาเนาะประมาณสามกิโลนี่ล่ะ แล้วบัดนี้ อั่น มันใช้เวลาในการขะปั่นจักรยานประมาณ อ่า สิบนาทีก็ฮอดแล้วจ้ะ สิบสิบห้านาทีคันปั่นช้าเนาะ แต่ว่ามันปั่นขึ้นเนินลงเนิน ขาไปเฮ็ดงานนี่ฟางปั่นลงเนินมันก็สิเร็ว มันก็เลยใช้เวลาน้อยกว่าจ้ะ นั่นล่ะ ช่วงประมาณตอนฟางมาอยู่ใหม่ใหม่เลยประมาณเดือน เม เดือนพฤษภาคม ประมาณเดือนพฤษภาคมจ้ะ ก็เฮ็ดงาน อยู่นี่ได้ประมาณจักเดือน สามสี่เดือนจ้ะ นั่นล่ะ เริ่มเฮ็ดงานอยู่เนี่ยได้สามสี่เดือน ประมาณเดือนพฤษภา ฟางก็ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานปกติธรรมดา ที่ฟางเคย เคย เคยไปนั่นล่ะ ก็ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานเวรเช้าเนาะ อั่น มันเริ่มเฮ็ดงานหกโมงครึ่งฮอดบ่ายสองครึ่ง อั่น กะเช้า ฟางก็ปั่นไปเฮ็ดงาน อั่น ฟางปั่นไปฮอดสี่แยกมันประมาณหกโมงเช้าอะ ตอนนั้นมันอากาศมันก็แบบยามมื้อเช้ามันก็กำลังสิเข้าหน้าหนาว มันก็แบบ คือมืดมืดอยู่แหม ยามมื้อเช้าแหม หกโมงเช้าจ้ะ ก็ปั่นไปปั่นไปแม่นบ่ ฟางก็ใส่หมวกกันน็อกใส่หยังเรียบร้อยเดะ ใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อ คลุม เสื้อแขนยาวเสื้อคลุมอะจ้ะ แล้วก็ จักรยานก็มีไฟเดะ ไฟหน้าไฟหลังเดะ อันนี้มันเป็นกฎนะที่ออสเตรเลีย มันต้อง ใส่หมวกกันน็อก ปั่นจักรยานนี่ต้องใส่หมวกกันน็อกของจักรยานน่ะ แล้วก็มีไฟหน้าไฟหลัง คันเวลายามมื้อคืนมันต้องมีไฟจ้ะ นั่นล่ะ ก็ขี่ไปขี่ไปแหมจ้ะ ไปฮอดแยก ฟางต้องชะลอแม่นบ่ เพราะว่ามันเป็นทางของฟางมันเป็นทางเส้นน้อย แล้วทางเส้นใหญ่มันก็เป็น มันเป็นแยกแม่นบ่ ทางเส้นน้อยต้องให้ทางกับทางเส้นใหญ่แม่นบ่ ฟางก็ให้ทางธรรมดาเดะ แต่ว่ารถคันนั้นน่ะ พอฟางชะลอหม้องให้ทางน่ะ ฟางบ่ได้ข้ามเลนไปเลนเขาเดะ ฟางอยู่เลนฟาง รถคันนั้นน่ะเลี้ยวเข้ามาจากถนนเส้นใหญ่แม่นบ่ เลี้ยวเข้ามา แล้วเขามาชนฟางแหม ฟางอยู่เส้นของฟางธรรมดาเดะ แต่คือ คือเขาโค้งสิเข้าเส้น มาเส้น อั่น ถนนเส้นฟางแม่นบ่ แล้วเขา อั่น อั่น แล่นข้ามเลนแหม แล่นข้ามเลนมาเลนเราแหม แล้วมาชนเราแหม เออ นั่นล่ะ ฟางก็เลยถูกรถชน เป็นรถคันใหญ่มากมากเลยเดะ เป็นรถ อั่น อั่น Land Cruiser แหม อั่น เขาเอิ้นอิหยังบ้านเรารถกระบะคันใหญ่ใหญ่อะ Toyota Land Cruiser อะ เป็นรถกระบะคันใหญ่ใหญ่อะ เออ ก็มาชนแบบฟางเห็นจังจังเลยเดะ มันแล่นเข้ามาหาฟางอะ แบบไฟหน้ารถแบบแสงไฟจ้าเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เราก็หลบบ่ทันแหม มันก็เลยชนปึ้งเลยจ้ะ แบบชนแบบฟางก็กระเด็น ลงไปนอนกลางถนนเลยจ้ะ เออ แต่ว่าพอแต่ชนแล้วเขาก็จอดเบิ่งเราเดะ เพราะว่ามันมีรถตามหลังมาสองคัน นั่นล่ะ เขาก็จอดหมด เขาก็จอดแล้วเขาก็โทรเอิ้นรถ อั่น พยาบาลมารับเรา แล้วก็โทร แล้วตำรวจก็มาจ้ะ ก็นั่นล่ะ เออ บัดนี้รถ อั่น พยาบาลก็มารับฟางแม่นบ่ เขาก็ถามสอบถามอาการว่าเป็นจั่งใด ถามชื่อ ทดสอบความจำเราว่าเรายังจำได้บ่ เราสติยังครบถ้วนอยู่บ่ อิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ เออ เขาก็ถามชื่อถามอะไร แล้วเขาก็ถามว่าเจ็บตรงไหน ขยับอิหยังได้บ่ เขาก็ถามเจ็บไส ฟางก็ตอนนั้นเจ็บแขนมากเลยจ้ะ แบบแขนขยับบ่ได้เลย เนี่ยแขนข้างขวาเนี่ย อืม เขาก็ เออ ถามอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถามว่า เออ แบบว่าที่อยู่อยู่ไส ตำรวจสิเอาจักรยานกลับไปส่ง ฟางปั่นจักรยานบ่ เขาก็สิเอาจักรยานกลับไปส่งบ้านให้ แล้วก็สิแจ้ง แจ้งญาติจ้ะ แล้วเขาก็ อั่น ตำรวจก็กลับมาบ้านแล้วก็แจ้ง แจ้งสามีจ้ะ แล้วก็สามีก็ไปเบิ่งอยู่โรงบาล แล้วตอน ตอนที่รถพยาบาลมาหาฟางเขาก็สอบถาม แล้วเขาก็เอาขึ้นรถโรงบาลไปโรงบาล ไป อั่น อั่น ห้องฉุกเฉินเนาะ อ่า จ้ะ ตอนนั้น ตอนอยู่เทิงรถอะ ตอนอยู่เทิงรถโรงบาลอะ ฟางแบบเจ็บแขนมากเลย เขาก็บอกว่าเอายาบ่ ฟางก็ได้ยามอร์ฟีนไปสองเข็มจ้ะ ได้ยามอร์ฟีนไปสองรอบ แขนขยับบ่ได้แบบเจ็บมาก แบบเจ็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 บแบบขยับบ่ได้เลย เออ ก็เลยได้มอร์ฟีนไปสองรอบ อืม จั่งทุเลาจ้ะ อันนี้นี่พอฮอดโรงบาลเขาก็เออ เช็ก อ่า สัญญาณชีพ เช็กอิหยังก็ เออ ปกติดี แต่ว่าเรายังมีอาการสั่นแบบตกใจอยู่อะ ยังมีอาการช็อกอยู่อะ แบบ โอ้ แบบหน้าเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลา อ่า สามีก็มา เออ เห็นหน้าสามีแล้วไห้เลยจ้ะ <chuckles> มันย้าน มัน มันกลัวแหม เออ บัดทีนี้เขาก็เออ อาการก็ปกติดี แบบแขนก็พอขยับได้แล้วจ้ะ หลังจากที่ได้ยามอร์ฟีน เขาก็เลยสิส่งไป อ่า เอกซเรย์จ้ะว่าแขนหักบ่ แต่ว่ามื้อนั้น มื้อนั้นพนักงานเอกซเรย์บ่อยู่แหมจ้ะ เขาก็เลย อั่น ส่งกลับบ้าน เขาก็บอกว่าถ้ามีอาการผิดปกติหยังก็มาโรงบาลได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าบ้านฟางอยู่ห่างจากโรงบาลนิดเดียวเองจ้ะ คันบ่อาการหนักอีหลีเขาบ่เอาไว้โรงบาลจ้ะอยู่นี่ ก็คือส่งกลับบ้านไปดูแลตัวเองที่บ้านค่ะ แล้ววันหลังค่อยมา อ่า วันหลังจั่งมา อั่น เอกซเรย์ อืม เขาว่าจั่งซั้น เออ เออ เสียงหยังน้อบัดทีนี้ เสียงหมา เสียงหมาคัก อั่น นั่นล่ะจ้าบัดนี้ ก็กลับมาอยู่บ้าน มาพักผ่อนอยู่บ้าน มื้อนั้นสามีก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน เขาก็อยู่นำเรานี่ล่ะ เพราะว่าแขนฟางใช้งานบ่ได้เลยแหม แบบ โอ้ สั่วสิแล้วจากโรงบาลก็เกือบเที่ยง ก็ไปหาอิหยังกินแล้วก็กลับมาพักผ่อนอยู่บ้านจ้ะ เออ บัดนี้มื้อต่อไปก็ไปเอกซเรย์จ้ะ พอแต่เอกซเรย์แล้วผลเอกซเรย์เขาก็บอกว่า เออ มันไม่มี fracture ไม่มีอะไร คือไม่มีกระดูกหักไม่มีอะไร ก็คืออาจจะแบบเป็นเขียวฟกช้ำแบบเป็นเคล็ดแบบอันเนี้ยก็ขยับบ่ได้ เออ ล่ะ ฟางก็ใช้แขนบ่ได้เป็นเดือนจ้ะ ใช้แขนบ่ได้เป็นเดือน เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ อยากไปเฮ็ดงาน <laughs> <laughs> อยากกลับไปเฮ็ดงาน แต่ว่าที่นี่ดีเดะ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุช่วงระหว่างการที่เดินทางไปทำงานแม่นบ่ ฟางก็สิได้เงินชดเชย มันเรียกว่า work cover ไหม หมายถึงว่าเรายังสามารถ เรา ฟางสิได้เงิน เงินเฮ็ดงาน เงินเดือนคือเก่า ถึงแม้ว่าฟางบ่ไปเฮ็ดงาน เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นระหว่างการทำงานอะ ช่วงของเวลาการไปทำงานของฟางอะ เออ คือฟางก็ยังได้เงินเดือนอยู่ แต่ว่าก็อยากกลับไปเฮ็ดงานแหมจ้ะ มัน มันอยู่เรือนปกติมันเบื่อแหม มันอยากกลับไปพบปะผู้คนน่ะ เห็นบ่ เออ อยู่เรือนอยู่ซื่อซื่อก็เบื่อ เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ แขนก็ขยับบ่ได้ แขนอยู่จั่งซี้ แบบว่างอบ่ได้เลยเดะ งอแบบนี้ไม่ได้เลยนะ เออ แขนงอแบบนี้บ่ได้เลย ก็คือได้แค่เนี้ย งอแบบเนี้ยไม่ได้ หมอเขาก็เลยส่งฟางไป อั่น เขาเรียกอะไร กายภาพเหรอ เออ ส่งไปกายภาพจ้ะ ส่งไปกายภาพ กายภาพได้ประมาณสี่อาทิตย์ ไปกายภาพเขาเฮ็ดหยังให้รู้บ่ เขาก็ไป เขาก็ไปนวด ก็ใช้ครีมนวดแม่นบ่ แล้วก็ประคบให้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำให้ก็คือ อั่น ฝังเข็มจ้ะ ฝังเข็ม เขาฝังเข็มให้พร้อม เนี่ยเข็มเต็มแขนเลย มีรูปอยู่แต่ว่า อั่น ฟาง อั่น ซื้อ อั่น โทรศัพท์ใหม่แหมจ้ะ บัดนี้รูปมันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่า บ่รู้ว่ามันยังเหลือบ่บุ แล้วคันเหลือสิเอารูปมาให้เบิ่งจ้ะ เป็นรูป อั่น เขาฝังเข็มแหม เข็มเต็มแขนแล้วมัน มันน่ากลัวมากแต่มันไม่เจ็บนะ มันเจ็บจี๊ดนึงเหมือนมดกัดอะ ตอนที่เขาเอาเข็มเข้าไป แล้วพอตาฝังเข็มเข้าไปแล้ว มันก็เฉยๆ มันก็ไม่มีอาการเจ็บอะไรเดะ แต่ว่าเวลาห่าลางเทื่อเขาฝังเขาจะหมุนเข็มนะ เขาจะหมุนเข็ม เออ อันนั้นล่ะ อันนั้นน่ะเจ็บ เออ แต่ว่าเขาก็ ถ้าเราเจ็บเราก็บอกเขาได้ เออ ก็ไปกายภาพประมาณเกือบ เกือบสามสี่อาทิตย์จ้ะ พอแต่ไปกายภาพแล้ว เออ ก็หายนะ เออ แขนก็ใช้ได้ปกติแล้ว เขาก็เลยทดสอบว่าก่อนไปทำงานเนี่ย เราสิสามารถเฮ็ดงานได้บ่ เขาก็ทดสอบการยกการอะไรของเรา เออ ปกติดีก็สามารถกลับไปเฮ็ดงานได้จ้ะ กลับไปเฮ็ดงานช่วงแรกเขาก็กำ จำกัด จำกัดชั่วโมงการทำงานเดะ ไม่ใช่ว่า เออ กลับไปเฮ็ดงานบุ้มๆๆๆ บ่แม่นเดะ เออ กลับไปเฮ็ดงานใหม่ใหม่ก็ เออ ทำงานได้ อาทิตย์แรกทำงานได้สี่สิบแปดชั่วโมง อาทิตย์ที่สองทำงานได้จักชั่วโมงก็ว่าไป ก็คือจำกัดชั่วโมงการทำงาน คันสมมุติเฮ็ดงานแล้วบ่มีปัญหาอิหยัง เราก็สามารถกลับไปเฮ็ดงานเต็มชั่วโมงคือเก่าได้ เป็นแบบนี้อะจ้ะ แต่ว่าช่วงที่ฟางเฮ็ดกายภาพอิหยังอยู่ ฟางก็ยังได้เงินจากที่ทำงานฟางอยู่จ้ะ เป็น work cover เนาะ เออ ก็ยังได้อยู่ ก็ผ่านมาสามปีแล้วจ้ะ อุบัติเหตุ เออ ตอนนั้นมันกลัวมากเลยเดะ แล้วฟางก็ยังมีการปรึกษาอันนี้นำเดะ อั่น เขาปรึกษาอะไรวะ เขาเรียก เออ นักจิตวิทยาใช่ไหม แบบนัก นักบำบัดนะ นักบำบัด เพราะว่าแบบมันรู้สึกกลัวมากอะ แบบไปแยกนั้นทีไรภาพการโดนรถชนเนี่ยมันจะตีกลับเข้ามาเลย คือกลัวแยกนั้นมาก คือฟางไปแยกนั้นแล้วฟางแบบย้านมากเลย คือ หลังจากเกิดอุบัติเหตุกลับไปเฮ็ดงานคือฟางบ่ผ่านแยกนั้นเลยคือกลัวมากก็เลยต้องปรึกษา ปรึกษานักจิตบำบัดเพื่อบำบัดอันจิตเราให้เราเป็นปกติให้เราบ่มีความกลัวแหมจ้ะเพราะว่าเรามีความกลัวแม่นบ่เออก็ปรึกษานักจิตบำบัดเออก็ก็ดีขึ้นตอนนี้ก็ขับรถผ่านเหมือนเดิมไม่คิดอะไรแล้วคือลืมไปหมดแล้วคือบ่ลืมดอกแต่ว่ามันก็ยังกลัวอยู่แต่ว่ามันก็แบบว่าไม่ไม่ panic เหมือนเหมือนเก่าอะแต่ก่อนน่ะแบบเออเหงื่อแตกแบบว่าเออใจเต้นแบบกลัวภาพหลอนเนี่ยเข้ามาเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วจ้ะเออนั่นล่ะก็ผ่านมาสามปีแล้วจ้ะก็ยังจำได้อยู่แต่ก็แต่ก็ไม่กลัวเหมือนเดิมจ้ะแต่ก็แบบบ่มีอาการแบบย้านแบบ panic คือเก่าอะแต่กี้อะย้านอืมแล้วตอนเนี้ยฟางก็ได้ใบขับขี่แล้วเออซื้ออ่าไปเรียนไปเรียนขับรถสองรอบไปเรียนรอบแรกสาม สามครั้งบ่สามชั่วโมงก็มื้ออันเรียนมื้อละชั่วโมงก็เราก็กำหนดเวลาเรียนไปว่าเรียนเท่าใดเท่าใดจั่งซี้แม่นบ่ก็เรียนไปสามชั่วโมงแล้วก็ไปสอบสอบตกจ้ะรอบแรก <laughs> เป็นหยังคือตกรู้บ่มันจะผ่านแล้วนะมันจะผ่านแล้วแล้วอะอันข้อสอบสุดท้ายอะให้ reverse parking นะก็คือให้ถอยถอยจอดน่ะเออฟางตกหม้องหั้นล่ะรู้เป็นหยังรู้บ่ฟางถอยจอดถอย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 มาแล้วไปอันชนอันชนกับฟุตบาท <laughs> มันก็เลยตกนั่นล่ะรอบนั้นตกเลยก็คือตกคืออันทุกอย่างผ่านแต่ว่าตกแค่เนี้ยมันก็ตกอืมก็เลยเรียนอีกเรียนอีกสามรอบเรียนอีกสามชั่วโมงแล้วก็ไปสอบจั่งผ่านจ้ะก็คือเรียนกลายเป็นหกชั่วโมงค่าเรียนนั่นอันค่าเรียนขับรถอยู่นี่แพงแพงเลยจ้ะฟางจำบ่ได้ว่าตอนนั้นฟางจ่ายไปชั่วโมงละเท่าใดแต่ว่าจำได้ว่าแพงมากอืมชั่วโมงละเจ็ดสิบเหรียญบ่ตอนนั้นน่ะเออแต่ว่าจำได้ว่าแพงแต่ว่าตอนที่ฟางขับตอนฟางไปสอบขับรถอะฟางใช้ใช้รถรถเขาไปสอบคือมันคือมันสิชัวร์เพราะว่าตอนไปสอบขับรถเนี่ยเขาต้องต้องเช็กสภาพรถยนต์ด้วยนะว่าสภาพดีบ่มีล้อยางยังโอเคบ่อายุการใช้งานสภาพรถเนี่ยเขาเช็กด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่เช็กเดะนั่นล่ะฟางก็เลยบ่มั่นใจในสภาพรถของเจ้าของก็เลยเอารถของโรงเรียนขับรถอะไปสอบเออก็สอบผ่านเออก็ดีใจล่ะก็เลยได้ขับรถไปเฮ็ดงานก็ก็เลยบ่ได้ขับจักรยานไปเฮ็ดงานแล้วเพราะว่าจักรยานคันนั้นก็ร้างจ้ะก็คือหลังจากถูกรถชนก็บ่ได้ใช้เลยเพราะมันร้างมันปั่นบ่ได้มันอั่นล้อบิดแล้วทีนี้อั่นแฮนด์จักรยานแหมจ้ะมันก็มันก็เบี้ยว <laughs> ก็คือใช้บ่ได้แล้วคันนั้นก็คือสิได้ถิ้มแล้วแต่ว่ายังทันได้ถิ้มก็ยังเก็บไว้อยู่จ้ะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ <laughs> เป็นที่ระลึกก็บ่เป็นหยังจ้ะก็เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งมื้อหลังเนาะว่าคันมันเป็นจั่งใดก็คือร้างแล้วคันนั้นนั่นล่ะจ้ะประสบการณ์การถูกรถชนที่ประเทศออสเตรเลียจ้ะอันตอนนี้ฟางก็ยังอยู่ในช่วงอั่น เขาเรียกว่าอะไร เคลมกับประกัน เพราะว่ารถ รถคันนั้นน่ะมันมีประกันบ่ เราอะ เราเป็น เราเป็นฝ่ายถูกเดะ เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด เขาอะก็คือข้ามเลนมาชนเราก็คือเขาผิด ฟางอยู่ในช่วงการเคลมประกัน เขาเรียกว่า third party insurance ก็คือเป็นอันคล้ายๆก็คือเคลมประกันนั่นล่ะ อันนี้ก็คือในอยู่อยู่ในช่วงระหว่างการเคลมอยู่จ้ะ ยังทันได้ได้เงินทันได้ได้ค่าค่าสินไหมอิหยังอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเพิ่นทันได้แล้วแหมจ้ะ เพราะว่าฟางใช้ทนายมันก็เลยใช้เวลาโดน สามปีแล้วแหมทันได้แล้วแหม ยังยังยังอั่นอันนี้กันอยู่อะ เออ ยังทันได้แล้วก็คือรอไปจ้ะว่าสิแล้วมื้อใด ก็คงอาจสิบ่โดนจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดอิหยังก็ครบถ้วนหมดแล้ว ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์จ้ะ อยู่ออสเตรเลียมาสามปีสี่ปีก็ถูกรถชนพร้อม เออ เป็นประสบการณ์ที่โชกโชนมาก เข้าโรงบาลนี่บ่รู้ว่าจักรอบจักรอบแล้วจ้ะ <laughs> นั่นน่ะ มันก็มันก็เกิดขึ้นได้จ้ะอุบัติเหตุเนาะ มันก็บ่มีผู้ใดคาดว่าคาดว่ามันสิเกิดดอก เพราะว่าฟางฟางเห็นรถมันแล่นเข้ามาสิชนฟางอยู่แหม แต่ว่าฟางหลบบ่ทันเพราะว่ามันรถมันมาเร็วแหม แล้วเราก็บ่บ่คิดว่ามันสิมาชนเรา เพราะว่าคิดว่าเขาเห็นเราอยู่ เพราะว่าเราใส่หมวก ใส่เสื้อ แล้วก็ใส่อั่น อันมีไฟหน้ารถแหม ก็คือคิดว่าเขาสิเห็นเรา แต่ว่าเขาบ่เห็นเราอะ เขาบ่เลี้ยวออกอะ เขาก็มาชนเราตึ้งเลย ไคตั่วถูกบ่ถูกรถเหยียบอะ เออ ก็โชคดีอยู่จ้ะ แต่ว่าฟางก็โชคดี แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบว่า อั่น คิดว่ามันเป็นนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมเดะ เพราะว่าก่อนไปทำงานยามมื้อคืนน่ะฟางสวดมนต์ตลอด แล้วสวดมนต์ฟางสิสวดมนต์บทอันนั้นนำเดะ อั่น พาหุงกับอั่น อิหยังวะเขาเอิ้น อั่น ชินบัญชรน่ะ ดีเดะ เออ มันเฮ็ดให้เทวดาคุ้มครองเราแหมจ้ะ นั่นล่ะ ก็คิดว่าฟางก็คิดว่าฟางโชคดีอยู่จ้ะที่ที่บ่เป็นอิหยังหลายจ้ะ เป็นแค่แขน แล้วก็เป็นเป็นหลังนำ หลังนี่ยังทันได้เปิดเผยเด้อจ้ะว่าเป็นหยัง เพราะว่ามันอยู่ในช่วง อ่า เคลมประกันแหมจ้ะ ประกัน เพราะว่าย้านมันมีผลต่อประกันเนาะ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเดี๋ยวมันสิมีผลต่อประกันจ้ะ ยังทันได้เผยแพร่หมด แต่ว่ามันก็แขนฟางอะหายแล้ว แต่ว่าหลังอะยังไม่หาย นั่นล่ะที่เป็นเรื่องที่เฮ็ดให้ประกันมันยืดเยื้อจ้ะ ก็เบิ่งต่อไปจ้ะว่าประกันมันสิออกมาแนวใดจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้ะ ประสบการณ์การถูกรถชนที่ออสเตรเลียเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าสิมีอิหยังมาเว้าสู่ฟังก็รอเบิ่งเด้อจ้ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟางไทเลอร์สะใภ้ออสเตรเลียแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า